คำนี้นะครับเราจะไปเริ่มต้นกันที่ปฏิบัติการของทางตำรวจที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ขององค์การอาหารและยาหรือว่าอย.นะครับไปบุกตรวจค้นที่โกดังแห่งหนึ่งนะครับอยู่แถวแถวลำลูกกาในจังหวัดปทุมธานีซึ่งโกดังแห่งนี้เป็นสถานที่ในการเก็บถุงมือยางทางการแพทย์นะครับซึ่งเป็นถุงมือที่มีการจำเป็นจะต้องนำไปใช้สำหรับในการที่จะช่วยในการดูแลและก็รักษาผู้ป่วยโดยมีการไปตรวจยึดของกลางได้จำนวนมากครับ
ของกลางที่ตรวจยึดได้ในครั้งนี้นะคะไม่ต่ำกว่า 2 ล้านชิ้นมูลค่ากว่า 150 ล้านบาทที่สำคัญนะคะก็เป็นสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานด้วยเพราะว่าของกลางที่ยึดได้นะคะปรากฏว่ามีการไปเอาถุงมือยางทางการแพทย์ที่ใช้แล้วค่ะมาทำความสะอาดใหม่ให้คล้ายกับว่าเป็นของใหม่บรรจุใส่กล่องแล้วก็มีการส่งขายให้กับลูกค้าผ่านช่องทางออนไลน์ตอนนี้นอกจากการยึดของกลางแล้วเจ้าหน้าที่เตรียมขยายผลถึงขบวนการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเพื่อดำเนินการทางกฎหมายด้วยนะคะ
นี่เป็นของกลางที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อและก็ถือว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายด้วยนะครับเป็นของกลางที่ทางเจ้าหน้าที่ไปตรวจยึดได้เป็นถุงมือยางทางการแพทย์กว่า 2 ล้านชิ้นและยังมีกล่องบรรจุภัณฑ์อีก 120,000 กล่องเครื่องซีลพลาสติก 1 เครื่องกับเครื่องชั่งดิจิตอลอีก 2 เครื่องคิดเป็นของกลางรวมมูลค่าไม่ต่ำกว่า 150 ล้านบาทโดยทางตำรวจสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ 191 ได้สนธิกำลังร่วมกับ เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.ไปยึดได้จากโกดังหลังหนึ่งอยู่ที่ตำบลบึงคำพร้อยในอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีหลังสืบทราบว่าสถานที่แห่งนี้เป็นหนึ่งในจุดที่ทางขบวนการลักลอบผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ไม่ได้มาตรฐานนำของกลางมาเก็บเอาไว้ ขณะที่ทางผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษพลตำรวจตรีสมบูรณ์เทียนขาวได้มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าการตรวจค้นภายในโกดังหลังนี้มีการดัดแปลงเป็นสถานที่ในการผลิตและเก็บถุงมือยางทางการแพทย์และยังนำถุงมือยางที่ใช้แล้วนำกลับมาบรรจุใส่กล่องเพื่อทำแพ็กเกจใหม่ด้วยเตรียมส่งขายให้กับลูกค้า ประเด็นนี้ถือว่าเข้าข่ายตามความผิดพรบเครื่องมือแพทย์ปี 2551 ฐานไม่จดทะเบียนสถานประกอบการผลิตเครื่องมือแพทย์และผลิตเครื่องมือแพทย์ที่ไม่ปลอดภัยหลังจากนี้นะครับตำรวจจะมีการสืบสวนขยายผลต่อรวบรวมพยานหลักฐานในการนำไปสู่การออกหมายเรียกผู้กระทำความผิดมารับทราบข้อหาเพิ่มเติมรวมไปถึงการสืบสวนหาแหล่งที่มาโดยการผลิตหรือนำเข้าถุงมือยางทางการแพทย์จำเป็นต้องได้รับการอนุญาตจากทางอย.ก่อนโดยหากพบว่ามีการลักลอบผลิตนำเข้าหรือจำหน่ายโดยผิดกฎหมายตรงนี้ประชาชนสามารถแจ้งเบาะแสให้ดำเนินคดีได้นะครับโดยสามารถแจ้งไปได้ที่สายด่วน 191 หรือสายด่วนอย.หมายเลข 1556 ตลอด 24 ชั่วโมง สำหรับถุงมือยางทางการแพทย์นะครับวัตถุประสงค์สำคัญก็คือใช้สำหรับสวมมือเพื่อป้องกันการปนเปื้อนการติดเชื้อระหว่างผู้ป่วยกับผู้ใช้ที่ไว้ใช้สำหรับการตรวจวินิจฉัยหรือว่ารักษาโรครวมไปถึงการใช้สำหรับการจับหรือสัมผัสวัสดุทางการแพทย์ที่อาจจะปนเปื้อนเชื้อโรคสถานที่ผลิตจำเป็นจะต้องมีการควบคุมคุณภาพของทุกชิ้นต้องได้มาตรฐานและถูกเก็บรักษาอย่างถูกสุขลักษณะตามที่กฎหมายกำหนดเพราะฉะนั้นถ้าผลิตภัณฑ์หรือสินค้ามีข้อบกพร่องไม่ได้มาตรฐานอาจจะส่งผลเสียต่อผู้ป่วยและผู้สวมใส่และอาจจะทำให้เกิดการระบาดของโควิด -19 ตามมาได้ในช่วงเวลาแบบนี้ครับ
ปฏิบัติการจากการตรวจค้นและจับกุมในครั้งนี้เป็นอย่างไรนะคะเราจะไปพูดคุยสอบถามในรายละเอียดกับทางพันตำรวจเอกปิยรัตน์สุภารัตน์นะคะซึ่งท่านเป็นผู้กำกับการสายตรวจกองบังคับการ191นะคะว่าภาพรวมปฏิบัติการเป็นอย่างไรแล้วหลังจากนี้จะขยายผลถึงผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างไรบ้างตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะอยากให้ท่านฉายภาพให้เห็นถึงปฏิบัติการในการตรวจค้นโกดังแห่งนี้จนกระทั่งสามารถยึดของกลางได้เป็นจำนวนมากว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรอะคะ
ครับครับก่อนทำการตรวจค้นในครั้งนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับชุด จับกลุ่มนะครับของกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ191ของเรานะครับ
ค่ะ
ก็ได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนนะครับว่ามีการ ลักลอบผลิตแล้วก็ซุกซ่อนถุงมือยางทางการแพทย์นะครับที่ใช้แล้วต้องเน้นว่าที่ใช้แล้วด้วยนะครับ
ค่ะ ทั้งหมด
ครับ
แล้วก็
ไหมคะ
ทั้งหมดเลยครับแล้วก็นำมาแพ็กเกจจำหน่ายใหม่นะครับในพื้นที่ของกทมแล้วก็เขตปริมณฑล
อ๋อ
นะครับ โดยที่เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเนี่ยก็ได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบนะครับ
ค่ะ
จากนั้นก็ได้รวบรวมหลักฐานนะครับแล้วก็ขอหมายค้นนะครับ แล้วก็เข้าทำการตรวจสอบนะครับพร้อมกับทาง
ค่ะ
สาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีแล้วก็ชุดฝ่ายปกครองแล้วก็สภ.ลำลูกกานะครับได้เข้าไปทำการตรวจสอบนะครับ
ค่ะ
ครับ
ผลในการตรวจสอบนะครับ ก็พบถุงมือยางทางการแพทย์นะครับรวมทั้งสิ้นประมาณ2ล้านชิ้นเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ฮะ
มีกล่องบรรจุภัณฑ์ถุงมือยางอีกนะครับจำนวนประมาณ 120,000 กล่อง
ฮะ
ค่ะ
มีเครื่องซีลพลาสติกอีก1เครื่องเครื่องชั่งดิจิตอลนะครับอีกจำนวน2เครื่องนะครับ
ฮะ
โดยนะครับ ในตัวนี้นะครับก็มีความผิดตามพรบเครื่องมือแพทย์
ค่ะ
พุทธศักราช 2551 นะครับฐานไม่จดทะเบียนสถานประกอบการผลิตเครื่องมือแพทย์นะครับแล้วก็ฐานผลิต ซึ่งเป็นเครื่องมือแพทย์ที่ไม่ปลอดภัยในการใช้นะครับ
ครับ
นะครับ
ฮะท่านผู้การตอนนี้เราเจอหรือยังครับว่าบุคคลหรือว่ากลุ่มหรือว่าบริษัทที่เกี่ยวข้องกับของกลางทั้งหมดนี้เป็นกลุ่มไหนกันแน่ฮะ
ก็ กลุ่มขบวนการเราก็มีข้อมูลแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรวบรวมพิสูจน์ทราบนะครับแล้วก็ดำเนินการจะ ออกหมายเรียกเพื่อมารับทราบข้อกล่าวหาต่อไปนะครับ
ฮะเป็นคนไทยทั้งหมดหรือว่ามีชาวต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไหมฮะ
เป็นคนไทยทั้งหมดครับคนไทยทั้งหมดครับ
ครับ
ค่ะที่หลายคนเป็นห่วงท่านคะประเด็นของกลางที่เราสามารถตรวจยึดได้ในครั้งนี้แต่ว่าก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำกำลังเข้าไปบุกจับกุมเนี่ยของกลางบางส่วนหรือแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์จากโกดังนี้ที่มันไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมันมีการส่งไปจำหน่ายยังพื้นที่อื่นๆหรือว่ามีการออกไปแล้วสู่ประชาชนภายนอกเนี่ยมากน้อยแค่ไหนพอจะมีข้อมูลไหมอะคะ
ครับ ในข้อมูลข้อนี้ตอนนี้นะครับ ก็กำลังรวบรวมนะครับเพื่อพิสูจน์ทราบนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ชี้ชัดก่อนนะครับว่าใครอยู่ใครเป็นกลุ่มนายทุนบ้างนะครับ
ค่ะ
ไปรับ กลุ่มถุงยางอันนี้ถุงมือยางอันนี้มาจากที่ไหนนะครับ
ค่ะ
เรากำลังพิสูจน์ทราบอยู่นะครับ รวมถึงนะครับ จุดที่เขานำไปส่งนะครับ ไปส่ง
ค่ะ
ขายนะครับที่ไหนบ้างนะครับ ก็ตอนนี้ก็รวบรวมข้อมูลนะครับ แล้วก็ประสานกับทางพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินการออกหมายเรียกนะครับเพื่อให้เจ้าตัวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มารับทราบข้อกล่าวหา
ครับ
ค่ะ
สำหรับการดำเนินคดีโทษในเบื้องต้นผู้ที่มีการลักลอบผลิตหรือว่าจำหน่ายอุปกรณ์ทางการแพทย์ในลักษณะแบบนี้ที่ไม่ได้มาตรฐานไม่มีความปลอดภัยโทษจะเป็นลักษณะแบบไหนบ้างฮะ
ครับมีโทษถึงจำคุกนะครับสูงสุดก็ถึง10 ปีเลยนะครับ มีโทษปรับนะครับปรับไม่เกิน 200,000 บาทนะครับ ก็ต้องประชาสัมพันธ์นะครับ ในเรื่องนี้ถ้าเกิดมีใครมีเบาะแสนะครับ ก็สามารถแจ้งมาที่สายด่วน191นะครับ
ค่ะ
สายด่วนอย.หมายเลข1556นะครับได้ตลอด24 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะท่านคะเห็นภาพปฏิบัติการในการจับกุมแล้วก็มีการนำของกลางบางส่วนเนี่ยออกมาแถลงเนี่ยคือพอจะบอกได้ไหมคะว่าบรรจุภัณฑ์ที่เราเห็นเนี่ยเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ทางโกดังแห่งนี้เขาทำขึ้นมาใหม่ในลักษณะตราหรือว่ายี่ห้อใหม่หรือว่าไปใช้วิธีการเอาสินค้าเก่าบรรจุเข้าไปในกล่องที่เป็นลักษณะกล่องบรรจุภัณฑ์หรือว่ายี่ห้อที่มีอยู่แล้วตามท้องตลาดอะค่ะ
ในส่วนนี้นะครับก็จะมี เป็นถุงมือยางที่เราตรวจยึดเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นถุงมือยางเก่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็บรรจุใส่ไปในกล่องใหม่นะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ซึ่งในกล่องเนี่ยนะครับก็มีขายนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับทาง เชิงลึกนะครับ ก็มีการ
ค่ะ
ทราบว่าน่าจะนำส่งออกต่างประเทศด้วยนะครับ
อืม
ยังไงเดี๋ยวเราจะ จะพิสูจน์ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะคือถ้าประชาชนนะคะเขาสงสัยว่าผลิตภัณฑ์ที่เขาสั่งซื้อมาบนโลกออนไลน์เนี่ยมันเป็นของเก่ามันเป็นของใหม่ได้มาตรฐานหรือไม่คะเราจะได้รู้ว่าไอ้ยี่ห้อต่างๆเนี่ยที่ตอนนี้เราเห็นของกลางตรวจยึดได้มันอาจจะเป็นหนึ่งในยี่ห้อที่เขาเนี่ยมีการสั่งซื้อไปจะได้แจ้งเบาะแสมาที่191หรือ
ครับ
ครับ
ว่าทางอย.ค่ะ
ครับในส่วนนี้ท่านที่มีความสงสัยนะครับก็สามารถถ่ายรูปข้างกล่องเนี่ย
ค่ะ อ่า
นะครับแล้วก็สามารถส่งไปยังสายด่วนอย.นะครับ1556เนี่ยประสานข้อมูลกันได้ตลอดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เขาจะสามารถ พิสูจน์ทราบแล้วก็ชี้ชัดได้ว่ากล่องเนี้ยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์เป็นเครื่องมือทางการแพทย์หรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
เขาก็จะมีเครื่องหมายบ่งบอกว่าเป็นเครื่องมือทางการแพทย์นะครับยกตัวอย่างในกล่องนะครับอย่างถุงมือยาเนี่ยนะครับก็จะมีเขียนคำว่า
ค่ะ ค่ะ
examination นะครับก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์อย่างเงี้ยนะครับ
ทางการแพทย์ค่ะ
ครับ
ยกตัวอย่างนะครับ
ฮะ
ค่ะ
ครับ
คือวันที่ทางเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบตรวจค้นอย่างที่ท่านผู้การพูดเมื่อสักครู่นี้ว่ามองออกเลยว่าเป็นถุงมือยางที่ใช้แล้วนะครับมันมีข้อสังเกตตรงไหนบ้างไหมฮะเผื่อตรงนี้จะเป็นประโยชน์กับประชาชนเวลาที่เราเปิดกล่องออกมาดูแล้วพบว่าอันนี้คือเป็นถุงมือยางที่ผ่านการใช้เรียบร้อยแล้วจะได้ไม่ต้องไปเอาไปใช้เพราะว่ามันจะเป็นอันตรายตามมามันมีข้อสังเกตตรงไหนบ้างไหมฮะ
ข้อสังเกตนะครับก็ถ้าไม่ได้มาตรฐานไร้มาตรฐานเนี่ยนะครับการดึงการยืดอะไรมันก็จะไม่มีมาตรฐานนะครับ แต่โดยหลัก ที่ทางอย.แจ้งนะครับก็คือบอกว่าให้ท่านเนี่ยดูจากทางข้างกล่อง
ฮะ ครับ
นะครับข้างกล่องเนี่ยก็จะมีเครื่องหมายบ่งบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์และจดทะเบียนไว้ถูกต้องหรือเปล่าหรือว่าเป็นถุงมือยางที่ปลอมนะครับปลอมไร้มาตรฐานนะครับก็ต้
ค่ะ ค่ะ
องตรวจสอบกันนะครับตรงนี้นะครับ
ค่ะ ก็สามารถถ่ายภาพอย่างที่ท่านแนะนำแล้วก็
ครับ ใช่ครับใช่ครับอันนี้
ส่งข้อมูลไปที่ทาง
จะชี้ชัดกว่า
อย.
อย.ได้เลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะตอนนี้อยากจะฝากอะไรถึงประชาชนที่ตอนนี้เชื่อว่าหลายคนพยายามจะหาอุปกรณ์วัสดุที่สามารถป้องกันหรือว่าดูแลตัวเองให้มันห่างไกลจากโควิด
นะครับ
-19 ที่กำลังเป็นปัญหาใหญ่ในบ้านเราขณะนี้เผื่อว่าจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เหล่านี้บนโลกออนไลน์ไหมคะท่านคะ
ครับครับก็ส่วนใหญ่ก็ในช่วงนี้นะครับก็จะมีกลุ่มพวกนี้แหละครับก็อาศัยโอกาสเนี่ยให้กลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยอาศัยจังหวะเนี่ยนะครับ ใช้สถานการณ์อย่างเงี้ยนะครับเพื่อทำธุรกิจในเรื่องแบบนี้แล้วก็ผลกระทบเนี่ยมันก็ตกกลับไปสู่ผู้ใช้อ่ะพี่น้องประชาชนนะครับได้
ค่ะค่ะ
นะครับอย่างยกตัวอย่างเครื่องมือทางการแพทย์อันนี้ก็คือถุงมือหมอนะครับที่จะต้องไปให้หมอพยาบาลใช้กับทางผู้ป่วยและถ้าเกิดมันไม่ได้มาตรฐานเนี่ยนะครับถ้ามีเชื้อนะครับพูดง่ายๆมีเชื้อโรคเงี้ยถ้าเกิดไปทำให้ผู้ป่วยติดหรือว่าหมอพยาบาลติดอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่อยากจะนึกภาพเลยนะครับก็ประชาสัมพันธ์ถ้าเกิดพี่น้องประชาชนมีเบาะแสนะครับก็สามารถแจ้งมา
ค่ะ ค่ะ
นะครับสายด่วน191เราก็ได้นะครับหรือว่าทางอย.
ค่ะ
1556นะครับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณท่านมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับท่านผู้การครับ
ครับครับครับด้วยความยินดีครับขอบพระคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง 16 นะครับ อย่าลืมครับเข้าไปกด subscribe และกดรูปกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเรายังมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจ รอให้ติดตามอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นครับใครอยากที่จะรับชมรายการแบบสดๆ อีกหนึ่งช่องทางครับที่สามารถเข้าไปติดตามได้เช่นเดียวกันก็คือที่ Facebook TNN Live นะครับนอกจากนั้นครับยังมีอีกหลายช่องทางที่ท่านผู้ชมจะสามารถติดตามเราได้เข้าไปคลิกที่ใต้วิดีโอคลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ